หาเห็ดอีกแล้วเด้อ มาหม่องมันออกตัวเก่านั่นน่ะ หม่องอันตอนที่แล้วนั่นนะ กำลังตูมหั้นนะ ตูมใหญ่ส่ำใดติ สงสัยบ่มีคนมาอยู่ บ่มีคนมาเอาอยู่ นี่เลย ตูม ตูมก็สิเอาเด้อค่ะ มื้อนี้ก็ได้ สิไปแกง นี่ มันก็บ่ได้น้อยเด้อล่ะ ส่ำใหญ่ส่ำนิ้วก้อยนั่นก็พอแกงแล้วเนาะ นะ คันเฮาบ่เอาเขาก็สิมาเอาได้ล่ะ มันใหญ่ส่ำนี้ นี่นะ ใหญ่เลยเด้ ส่ำนี้นะ เบิ่งจักมื้อเนาะ 3-4 มื้อได้ส่ำนี่ บ่ใหญ่เท่าใด มันกำลังตูมเนาะ อันน่ะ นี่เด้ ตูม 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 ตูมเด้อ อันนี้ก็ต้นทากินบ่เนาะ มันก็พอแกงเลยส่ำนี้ก็ได้ ใหญ่ส่ำนี้เนาะ พอดีแกงแบบเป็นดอกเลยหั้นนะ บ่ต้องไปตัดมัน ฝนเสาะหลายบ่ ฝนตกแฮงเนาะ ใส่เลย บ่เห็นเห็ดอะ กำลังตูม เหลืองหั้นนะ โอ้ย เนาะ นี่เลย เห็ดเหลืองๆ กำลังตูม ตูมก็เอาเด้อค่ะ ไผอยากว่าใดๆก็ว่าโลด เพราะว่าสิเอาไปแกง มันพอแกงหั้นนะ มื้อก่อนก็ยังเอาเนาะ เนี่ย เหยียบซะละเนาะ น่ะ มันยังบ่ใหญ่ เอ้า อีหยังเนาะมาเฮ็ด อันนี้ใช่ว่า ซี้อยู่เทิงพุ้น <laughs> ตูมก็เอาโลดพี่น้อง นี่ เห็ดเผิ้งขาลายได้ดอกเดียว มันอันนั้นนะ มีสงสัยมีแนวมาเฮ็ดให้มันอยู่นี่เด้ มันคือซี้ขึ้นไปไปซั่นเนาะ รากอยู่เทิงเลย พอดีแกง ตูมๆ ไปสิกะแกงเนาะ มันกำลังออก กำลังตูม ป่าเห็ด ป่าเห็ดเหลือง มันก็บ่ได้สิใกล้กันได้ บักไกลๆกันพู้น ขับรถไปทางพู้น อันหนึ่งก็อยู่เทิงเขาพู้นน่ะ เห็ดน่ะ นี่เลย เจอเลย มันก็อยู่เทิงเขา บ่ได้ใกล้กันเนาะ นี่เด้ คันไปหาแบบว่าบ่ฮู้จัก อันก็บ่ได้กินดอก เพราะว่ามันอันนั้น มันบ่ได้แม่นสิจุ่มกันอยู่เนาะ เห็ดก็บ่แม่นมันสิออกไปทั่วป่า เฮาบ่เคยไปนี่ก็บ่ได้ดอก ป่า คุณหลวงบ่เนาะ โอ้ คุณหลวงมาตัดไม้ เมียหาเห็ด ผัวตัดไม้ มันบ่ได้ออกเป็นจุ่มเลยได้ คันไปออกทั่วป่านี่ ห่วย ก็บ่อึดเห็ดเลยเนาะ หม่องมันออกมันจึงจะออกเห็ดก็ได้ ฝนตกเซาะหม่องเห็ดข่อยออก เห็ดผีเบื่อก็ยังบ่มีหลายนะ มาหาเห็ดเหมือนเดิมเด้อพี่น้องเอ้ย เก็บสองสามดอกก็เอา บ่มีหลายก็ได้เนาะ เห็ดหยังเนาะ เห็ดผีเบื่อบ่เนี่ย นี่เลย มื้อน่ะมันออกตุ่มๆ มา ป้า บักกะหลายหนึ่งไหมพี่น้อง ป้า ตุ่มคักแท้เนาะเนี่ย จุ่มนะ นี่เห็นบ่ สิเลือกเอาแต่ตัวดอกตุ่มๆ เด้อ นี่ มันน้อยๆ ติดดินหนึ่งนะ บ่หลาย ตัวนี้ป่า ป่าเจ้าของ จุ่มเดียวบักหลายพี่น้อง ป้า คันมันใหญ่นะ บานเต็มเลยเนาะ มันใหญ่กินว่าซั่นเลยนะ จุ่มหม่องเดียว มันน้อยๆ นี่เนาะพี่น้อง มันบ่เห็นดอก คันสิถ่ายให้เบิ่งก็ได้ น้อยก็เอาคือเก่าเด้อ อย่าดราม่าเด้อพี่น้อง มันบ่พอแกงหั้นนะ เอ้า กล้องเป็นหยังล่ะบัดนี้ สั่นลึกๆ ตูมๆ ติ ดอกกำลังตูมๆ เนาะ คันมันใหญ่ บ่ต้องไปหม่องอื่นพี่น้อง หม่องเดียวนั่นก็เหลือกิน หม่องเดียวนี่พอแกงหั้นนะ เห็นบ่ ออกในเหง้าไม้ เก็บแกงโลด ยามมันบ่หลายเนาะ มันน่าสิออกเห็ดอันนั้นเนาะ เห็ดเผิ้งหวานหั่นนะ ฝนตกบักแฮงๆ ตั้งเป็นอาทิตย์แล้วมันยังบ่มีเห็ดออกอยู่ มีไปทั่วป่าพี่น้อง ได้เท่านี้เห็ด ได้เห็ดอันนี้ดอกเดียว เห็ดเผิ้งขาลายนะ แล้วก็เห็ดอันฟิฟลิง น้อยก็เอา อย่าดราม่าเด้อพี่น้อง เพราะว่า <laughs> มันบ่พอแกงเนาะ ก็เลยเอามัน หมดละหม่องหาเห็ดพี่น้อง จบหม่องนี้ โอเค เท่านี้แหละเนาะพี่น้อง มื้อนี้หาเห็ดก็ได้ แต่เห็ดเผิ้งขาลายดอกเดียว <laughs> โอเค พี่น้อง เท่านี้แหละเนาะ บายบาย เฟียติง Tschüss.